สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตร วันนี้คนรักเกษตรจะพา เพื่อนๆมาดู เทคนิคการปลูกเฟิร์นข้าหลวง ให้แตกกอสวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็น เฟิร์นข้าหลวง ซึ่งผมได้สั่งมาจากเพจหนึ่ง ราคาตกต้นละประมาณ 12-13 บาทนี่แหละ ก็ถือว่าไม่แพงนะ อันนี้ส่วนประกอบสำคัญในการปลูก เฟิร์นข้าหลวงนะ ก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับ อันนี้เน้นย้ำว่าต้องแช่น้ำเอาความฝาดออกก่อนนะ ประมาณ 2 คืน แล้วส่วนประกอบตัวที่2ก็จะเป็นดิน ดินนี้ควรจะเป็นดินที่ หมักจากใบไม้ มาดูวิธีการปลูกเลยครับ เอากาบมะพร้าวใส่ในกระถาง สัก 1/3 แล้วก็วางต้น เฟิร์นข้าหลวงลงไป ต่อจากนั้นก็เอาดินใส่ลงไปประมาณ 2 กำมือนะครับ ไม่ต้องเยอะ ประมาณ 2 กำมือก็พอ ใส่รอบโคน จากนั้นก็ เอากาบมะพร้าวสับนี่แหละ ใส่ลงไปให้เต็มกระถางเลยครับ เอาใส่ให้เต็มกระถาง จัด เฟิร์นข้าหลวงให้ สวย นี่ครับ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้ยากเลยสำหรับการปลูกเฟิร์นข้าหลวง เฟิร์นข้าหลวงนี้ เขาชอบความชื้น แต่น้ำต้องไม่ขัง ดังนั้นเราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ประมาณ 2-3 วันต่อครั้ง การ ดูแลรักษาก็เก็บไว้ในที่ร่มมีแดดรำไรเพียงนิดหน่อยนะครับ และนี่ครับผมได้ทำการปลูกเสร็จทุกต้นแล้ว ผมก็จะเอามาวางพักไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ช่วง 2-3 อาทิตย์แรกนี้ยังไม่ต้องให้โดนแดดนะครับ ให้มันฟื้นตัวให้ดีก่อน เดี๋ยวค่อยโดนแดดได้ สุดท้ายนี้ก็ฝาก เพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ฝากกดติดตาม เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ